สวัสดี FC นะคะ สวัสดี ปีเก่าอยู่เนาะพี่น้อง นะก็ยังไม่เข้าปีใหม่นะ เหลืออีก1 วันนะก็จะปีใหม่แล้ว ก็เช้านี้นะคะอยู่กับความวุ่นวายพี่น้องปงปงเปงเปงโกงโกงเกงเกง เสียงดังลั่น ไม่รู้พ่อมาต่อยทำอะไรนะไม่ได้แจ้งเลยนะพี่น้องนะ ว่าจะทำอันนั้นอันนี้ ก็ยังว่าแหละพี่น้องหน้าที่ใครมันนะตื่นมาใครอยากทำอะไรก็ทำ หน้าที่ของใครของมัน พ่อมาต่อยก็ทำเสียงดังแบบนี้แต่เช้าเลยพี่น้อง
อืม
หมาน้อยก็วิ่งวุ่นเลยทีนี้ เสียงดังนะ นี่ เป็นถังขยะเก่านะพี่น้อง มันชำรุดหรืออย่างไรนะ ก็เลยเอามาปรับเปลี่ยนปรับแต่ง ซ่อมแซมนะ ถังขยะใส่ขวดแก้วขวดพลาสติกนะ ที่สามารถขายได้นะ
ซ่อมแซม
เดี๋ยวเราค่อยมาถามเนาะว่าซ่อมแซมไปทำอะไร โอ้เก่งยึงอยู่ใหญ่โพดเนาะพี่น้องเนาะ
ตัดตัดต่อต่อ
ตัดตัดต่อต่อ เดี๋ยวก็เป็นเอง ต่อไปก็เป็นการ ลงมือเชื่อมนะพี่น้องนะ ไฟวับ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 แล้ว แต่ละวันแต่ละวันนะพี่น้องนะก็จะทำก็แก๊กไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างนะ อันเป็นชิ้นเป็นอันก็มีนะเป็นไม่เป็นชิ้นเป็นอันก็มี เช้านี้เราก็ยังไม่ได้ทำกับข้าวนะก็ต้ม กระดูกวัวก่อนนะให้มันสุกให้มันเปื่อยก่อนแล้วค่อยตำเจียวนะพี่น้องเนาะเปื่อยตอนไหนสุกตอนไหนก็ ค่อยว่ากันใหม่เนาะ พอมาเตยก็ทำงานไปของใครของมัน มาเตยก็น่าจะนึ่งข้าวสุกแล้วแหละนะเพราะสายแล้ว แว่นตาเป็นอะไรอีกเลยเนี่ย
มัว
มัวแล้วหายใจถึงมันเนาะ
เออตาก็ห้าง
เสียงยังจาดเลยนะพี่น้องนะเป็นการเชื่อมเหล็กเช้าๆนะ พี่น้องก็อย่ามองหลายเด้อ ฟังเสียงเอานะพี่น้อง แน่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 อย่าหายลูกไหม มันเลื่อมตานะ ไม่ต้องมองแสงไฟนะคะ พักก่อนพี่น้องเอ้ยเลื่อมตาอย่างแรง พลิกมาซ่อมแซมด้านนี้นะ ก็มีลวดเส้นที่ขาดเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นการใช้ลวดเก่านะ ต้องซ่อมแซม จากนั้นก็ ไปใช้ เอาตลับเมตรมาดึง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 พี่น้องก็วัดวัดวัดดูว่า ยาวกี่เซนยังไง อันนี้ยังไม่เฉลยนะคะว่าทำอะไร
อืม
จนกว่าเราจะได้ยินจากปากพ่อมาต่อยว่าทำอะไรเนาะเราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ
62
เสียงเครื่องก็ยังดังอยู่นะพี่น้องเนาะ ก็ วันนี้ไม่รู้จะเสร็จไหมนะ ก็จะได้คำตอบในคลิปถัดไปนะว่าทำอะไรนะพี่น้องเนาะ หลังจากออกจากกรงเหล็กแล้วนะ พ่อมาต่อยก็ไปจับเครื่องตัดนะ ไฟเบอร์อีกเหมือนเดิม แล้วก็ดึง ตลับเมตรวัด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  ขีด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  เราก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยนะ ว่าทำอะไรกันแน่ เสียงดังแจ๊ดแก้ว ภารกิจของเราวันนี้นะพี่น้องนะ เราก็จะตากเนื้อแห้งนะ เนื้อแดดเดียวนะ ไม่รู้เราจะตากด้วยวิธีไหน ห้อยตอกบ่หรือยังไงดีนะ ต้องรอให้แดดออกก่อนเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีแดดนะคะ ยังไม่มีแดด พ่อมาต่อยก็เลยทำมัน คลิปนี้ไม่เฉลยนะคะพี่น้อง รอดูคลิปว่าพ่อมาต่อยจะเฉลยว่าทำอะไรกันแน่เนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกท่านนะคะ ก็สุขสันต์วันส่งท้ายปีเก่าค่ะ ก็มาต้อนรับปีใหม่กันในวันพรุ่งนี้นะ ให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ โรคภัยอย่าได้มีนะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเนาะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ